เรื่องราวในหลักคำสอนและพันธสัญญา บทที่ สามสิบแปด ไข่มุกอันล้ำค่า ไข่มุกอันล้ำค่ามีห้าส่วนได้แก่ หนังสือของโมเสส หนังสือของอับราฮัม โจเซฟ สมิธ แมทธิว โจเซฟ สมิธ ประวัติและหลักแห่งความเชื่อ ส่วนแรกของไข่มุกอันล้ำค่า คือการเปิดเผยที่ประทานแก่โจเซฟ สมิธ ส่วนนี้มีชื่อว่าหนังสือของโมเสส โมเสสคือศาสดาพยากรณ์ของพระผู้เป็นเจ้า ท่านมีชีวิตอยู่เมื่อนานมาแล้ว หนังสือของโมเสสบอกถึงสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสบนภูเขาสูง โมเสสเห็นพระผู้เป็นเจ้าและสนทนากับพระองค์ พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าพระองค์ทรงมีงานพิเศษให้โมเสสทำ พระผู้เป็นเจ้าทรงแสดงให้โมเสสเห็นโลกและทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลก ท่านเห็นบุตรธิดาทุกคนของพระผู้เป็นเจ้าซึ่งจะมีชีวิตอยู่ในโลก พระผู้เป็นเจ้าทรงละจากโมเสส ซาตานมาหาโมเสสและบอกให้ท่านนมัสการเขา โมเสสไม่ยอมนมัสการซาตานและบอกให้เขาออกไป เมื่อซาตานไม่ยอมไป โมเสสทูลขอความช่วยเหลือจากพระผู้เป็นเจ้า โดยได้รับพละกำลังจากพระผู้เป็นเจ้า โมเสสไล่ซาตานอีกครั้ง ในที่สุดซาตานก็จากไป ซาตานโกรธมากเพราะโมเสสไม่ยอมนมัสการเขา โมเสสเปลี่ยนไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านสวดอ้อนวอน และพระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาสนทนากับโมเสสอีกครั้ง พระผู้เป็นเจ้าทรงบอกโมเสสว่ามีโลกมากมาย เกินกว่าที่เราจะนับได้ พระองค์ทรงตรัสว่าพระเยซูทรงสร้างโลกเหล่านี้ และจะสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะงานของพระผู้เป็นเจ้าไม่มีที่สิ้นสุด โมเสสเรียนรู้ว่างานของพระผู้เป็นเจ้า คือช่วยให้บุตรธิดาของพระองค์สามารถกลับไปอยู่กับพระองค์ตลอดกาล หนังสือของโมเสสยังบอกเกี่ยวกับการสร้างโลก อาดัมกับเอวา และครอบครัวของพวกท่าน ศาสดาพยากรณ์เอโนก และนครแห่งไซอัน และศาสดาพยากรณ์ท่านอื่นๆ ที่มีชีวิตอยู่เมื่อนานมาแล้ว หนังสือของอับราฮัม ส่วนที่สองของไข่มุกอันล้ำค่า คือหนังสืออับราฮัม ในเดือนกรกฎาคมปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ชายผู้หนึ่งชื่อนายแชนเลอร์มาที่เคิร์ตแลนด์ นายแชนเลอร์นำเอามัมมี่จากอียิปต์มาให้วิสุทธิชนดู นานมาแล้ว เมื่อผู้คนในอียิปต์สิ้นชีวิต เขาจะใช้ผ้าพันร่างกายของผู้ตาย ร่างนั้นเรียกว่ามัมมี่ มีหนังสือม้วนเก่าแก่มากอยู่กับมัมมี่ด้วย มีอักขระแปลกๆเขียนอยู่ในหน้ากระดาษ นายแชนเลอร์มองหาคนที่สามารถอ่านงานเขียนนั้นได้ เขาได้ยินมาว่าโจเซฟสมิธแปลงานเขียนได้ โจเซฟมองดูอักขระที่เขียนไว้ พระเจ้าทรงเปิดเผยแก่ท่านว่า ตัวหนังสือมีความหมายว่าอย่างไร และท่านบอกกับนายแชนเลอร์ วิสุทธิชนบางคนขอซื้อหนังสือม้วนจากนายแชนเลอร์ โจเซฟสมิธเริ่มศึกษางานเขียน พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดเผยการแปลแก่ท่าน ออลิเวอร์ คาวเดอรี และวิลเลียม เฟลส์ เขียนสิ่งที่โจเซฟแปล งานเขียนดังกล่าวเขียนโดยอับราฮัมศาสดาพยากรณ์ผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเคยอาศัยอยู่ในอียิปต์นานมาแล้ว พระเยซูทรงบอกอับราฮัมเกี่ยวกับชีวิตเราก่อนที่เราจะมายังแผ่นดินโลก พระเยซูตรัสว่าเราอยู่กับพระบิดาบนสวรรค์ในฐานะบุตรธิดาทางวิญญาณก่อนที่เราจะมาเกิด หนังสือของอับราฮัมเล่าถึงการสร้างโลก ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาว การสร้างพืช สัตว์ และมนุษย์ อับราฮัมต้องการได้รับพรแห่งความสุขและสันติ เพราะท่านเป็นคนซื่อสัตย์ พระเยซูทรงทำพันธสัญญากับท่าน พันธสัญญาเป็นสัญญาศักดิ์สิทธิ์ระหว่างพระผู้เป็นเจ้ากับบุตรธิดาของพระองค์ ในการเปิดเผยนี้ พระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัมว่าท่านจะมีฐานะปุโรหิตและมีครอบครัวที่ดี พระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัมด้วยว่าสมาชิกครอบครัวของท่านในอนาคตจะได้รับพระกิตติคุณและฐานะปุโรหิตหากพวกเขาซื่อสัตย์ ครอบครัวของอับราฮัมจะนำพระกิตติคุณไปสู่คนทั้งปวงทั่วโลก โจเซฟ สมิธ มัทธิว และโจเซฟ สมิธ ประวัติ โจเซฟ สมิธ มัทธิว มีการแก้ไขที่ได้รับการดลใจ ซึ่งศาสดาพยากรณ์ทำไว้เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือมัทธิวในพระคัมภีร์ไบเบิล โจเซฟ สมิธ มัทธิว มีการแก้ไขที่ได้รับการดลใจ ซึ่งศาสดาพยากรณ์ทำไว้เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือมัทธิวในพระคัมภีร์ไบเบิล โจเซฟ สมิธ ประวัติ มีงานเขียนของศาสดาพยากรณ์เกี่ยวกับนิมิตแรก แผ่นจารึกทองคำ พระคัมภีร์ mormon และการเปิดเผยของฐานะปุโรหิต หลักแห่งความเชื่อ ในส่วนสุดท้ายของไข่มุกอันล้ำค่าคือหลักแห่งความเชื่อ วันหนึ่งมีชายคนหนึ่งมาหาโจเซฟ สมิธ เพื่อนของชายคนนั้นกำลังเขียนหนังสือ เขาต้องการให้มีบางสิ่งเกี่ยวกับศาสนจักรอยู่ในหนังสือ เขาจึงขอให้โจเซฟเล่าว่าศาสนจักรเริ่มต้นขึ้นอย่างไร โจเซฟ สมิธเขียนเรื่องราวการเริ่มต้นของศาสนจักรด้วยความช่วยเหลือจากพระผู้เป็นเจ้า ท่านเขียนข้อความสำคัญ สิบสาม ข้อเกี่ยวกับสิ่งที่สมาชิกศาสนจักรเชื่อ ท่านเรียกข้อความเหล่านั้นว่าหลักแห่งความเชื่อ วันที่ หนึ่ง มีนาคม ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง มีการพิมพ์หลักแห่งความเชื่อลงในหนังสือพิมพ์ของศาสนจักร วิสุทธิชนอ่านหลักแห่งความเชื่อ พวกเขาเชื่อสิ่งที่โจเซฟเขียน